<laughs> ลืมไปว่าวางแว่นไว้ตรงนี้ นั่งทับไปเลยทีนี้อวสานแว่นยายอ้วนแล้วจ้า AI จะปวดมากมันปวดมันจะขึ้นสมองเลยนะ ปวดฟันนี่จะขึ้นสมองเลยนะเพื่อนจ๋า ปวดฟันขึ้นสมองเลย มันกับบถนัดพี่น้องเอ้ย มันเบิงแนมเบิงได้แต่ทางไกล เนี่ย สงสารแว่นจะ เขียนมาให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อนี้ยายอ้วนแว่น ใส่มาตั้งหลายปีแล้วลดต้นคักเลยพี่น้อง ไปเปลี่ยนขาได้บ่เนาะ เปลี่ยนขาได้บ่พี่น้อง เจ้าที่มันยังไม่ปวด ให้มันหายปวดแล้วค่อยไปถอน เพราะฉะนั้นถ้าใคร ผูกไอเดอร์พี่น้องไปไวกับบ่ได้ ไปไวไม่ได้นะคะ บางเทื่ออันเพื่อนเพื่อน อันทักมาบอกว่า บ่เห็นคอมเมนต์ยาย มันจะได้รักษาได้ทันท่วงที ไม่เหมือนยายอ้วนปล่อยให้มัน มานานมาปวดทรมานทรมานมากปวดแขกเขา โอ้ยพี่น้องจ๋า อันนี้แว่นอันนี้เนี่ย แว่นอันนี้ เบิ่งไกลๆนอกนั้นก็เอาออกหมดแล้ว ข้างบนนี้หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ฮะ อีกใบหนึ่งเด้อพี่น้อง ไม่ได้ออกมาเป็นเดือนกว่าแล้ว <laughs> ไม่ได้มาไลฟ์สดเป็นเดือนกว่า แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สด อัดคลิปไว้อย่างเดียว อัดคลิปไว้อย่างเดียวนะคะ มายืนยันได้กระเป๋าใหม่เด้อ อันน้องในเฟซเพิ่นทักได้งามบ่พี่น้อง สวยไหมคะ สวยไหมคะ เพิ่งจะ57เอง จะไม่มีฟันหมดปากแล้วเนี่ย <laughs> จะไม่มีฟันก็จะได้ไปใส่ฟันปลอม ก็จะได้ กินอะไรได้แล้วตอนนี้ยายอ้วนก็กินโจ๊กได้อย่างเดียว กินโจ๊กได้อย่างเดียว แล้วก็กินขนมก็จะกินขนมสะดึกเลยเมื่อคืนตี 1เข้ามาห้องจะมานอน เพลียมากเพลียมาก มัน ลืมไปว่าวางแว่นไว้ตรงนี้ ไม่ได้ออกมาเป็นเดือนกว่าแล้ว <laughs> ไม่ได้มาไลฟ์สดเป็นเดือนกว่า แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สด อัดคลิปไว้อย่างเดียว อัดคลิปไว้อย่างเดียวนะคะ มายืนยันพึ่งว่าสิมาขึ้นเขียวสามสองนี่แหละเหลือสองเดียวยังไม่ทันได้ขึ้นอยู่ อีกใบหนึ่งเด้อพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องไปไวกับบ่ได้ ไปไวไม่ได้นะคะ บางเทื่ออันเพื่อน อันทักมาบอกว่า บ่เห็นคอมเมนต์ยายต้นให้ AI เขาเห็นหน้าแน่เนาะ เดี๋ยว AI เขาสิจำหน้าบ่ได้ เดี๋ยว AI จำหน้าเราไม่ได้นะคะต้องมายืนยันตัวตนหน่อยนะคะ ช่วงนี้พอเราไปถอนสัก ประมาณ 2-3 ซี่เราก็เป็นนะคะเพราะว่าวันนี้ยายอ้วนจะยุ่งหน่อยนะคะ ยายอ้วนยุ่งเพราะว่าเป็นวันปวดมากมันปวดมันจะขึ้นสมองเลยนะ ปวดฟันนี่จะขึ้นสมองเลยนะเพื่อนจ๋า ปวดฟันขึ้นสมองเลยยายอ้วน ยายอ้วนสงสัยสิตอบเพื่อนแบบรั่วๆย่านบ่ทันก็เลยรั่วไปผิดติล่ะ ผิดติล่ะพี่น้อง <laughs> อย่าลืมนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนจ๋า อย่าลืมนะคะรักษาฟันให้ดีๆนะคะสวัสดี มันนั่งทับพังเลยพี่น้องเอ้ยอวสานอวสานไม่ได้ออกมาเป็นเดือนกว่าแล้ว <laughs> ไม่ได้มาไลฟ์สดเป็นเดือนกว่าแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดอัดคลิปไว้อย่างเดียว <laughs> อัดคลิปไว้อย่างเดียวนะคะมายืนยัน มันจะมัวบอกให้ มันจะมัวไม่เหมือนอันนี้ไอ้นาม อันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็เลยเป็นช้าหน่อยช้าหน่อยจ้ะพี่น้องจ้าไปยังบ่ทัน แล้วก็ปวดเข้าไปในรูหูปวดเข้าไปบนสมอง มันอันตรายมากนะอันตรายมากแต่ยายอ้วนถอนบ่อยๆมันเยอะแล้วก็นี่อีกใบหนึ่งใบนี้จะสายมันสีเงาเนี่ย อีกใบหนึ่ง แล้วน้องเพิ่นก็แถมอันนี้มาแถมตัวหน่อยมา แล้วก็ไป ถ้ามันไม่เยอะก็ไปอุดซะ ไปอุดซะนะเพราะว่ามันทรมานมาก <laughs> ปวดทรมานแล้วก็มันต้องใช้ตังค์แล้วก็นี่อีกใบหนึ่งใบนี้จะสายมันสีเงาเนี่ย อีกใบหนึ่ง แล้วน้องเพิ่นก็แถมอันนี้มาแถมตัวหน่อยมาแถมเขา โอ้ยพี่น้องจ๋า อันนี้แว่นอันนี้เนี่ย แว่นอันนี้ เบิ่งไกลๆมันนะคะ <laughs> แต่มาในรูปแบบไม่มีฟัน <laughs> ฟันเหลือน้อยฟันเหลือน้อยยายอ้วนอายุไม่เท่าไหร่เองนะแต่ว่าฟันมันผุ <laughs> ลืมไปว่าวางแว่นไว้ตรงนี้นั่งทับไปเลยทีนี้อวสานแว่นยายอ้วนแล้วจ้า AI จะอันหน้าที่นะลดลงลดลงเสมอเสมอ แต่ก่อนก็คือได้ อันแน่อายุบัดนี้มัน มาคอยลดลงลดลงเลยยายอ้วนน้อยๆผุดน้อยๆก็รีบไปอุดซะ เพราะว่า มันปวดทรมานมากปวดทรมานมากยายอ้วนก็อายุยังไม่ถึง60เลย ต้นให้ AI เขาเห็นหนาเนี่ยเนาะ เดี๋ยว AI เขาสิจำหน้าบ่ได้ เดี๋ยว AI จำหน้าเราไม่ได้นะคะต้องมายืนยันตัวตนหน่อยนะคะ ช่วงนี้ยันแว่น ใส่มาตั้งหลายปีแล้วลดต้นคักเลยพี่น้อง ไปเปลี่ยนขาได้บ่เนาะ เปลี่ยนขาได้บ่พี่น้อง แต่ มันจะมัวบอกให้ก็ มันจะมัวไม่เหมือนอันนี้ 4,000 กว่าอันนี้ก็ 4,000 กว่าคือกันอันนี้ 4,600 อันนี้ก็รู้สึกว่า 4,500 4,500 แต่ว่ามันดีกว่ากันเพราะว่าผุเยอะมาก เกือบหมดปากหมดปากนั่นแหละ <laughs> ยายอ้วนก็เลย อยากบอกเพื่อนๆว่าให้ไปตรวจดูเห็นของยายอ้วนบ่เห็นคอมเมนต์ยายอ้วนบ่ ยายอ้วนก็ว่าไปแล้วก็หมู่สิบ่เห็นเนาะ หมู่สิบ่เห็นเพราะว่าหมู่ก็มาหาเฮาเฮาก็ต้องกลับไปผิด ยายอ้วนก็เลยโอ้เฮ็ดจั่งใดเนาะ ยายอ้วนก็ ถามเองว่าเห็นบางคนเห็นของยายอ้วนบ่ บาง อันนี้ขาดไปครึ่งหนึ่ง เนี่ยข้างนี้ขาดไปครึ่งหนึ่งข้างนี้ขาด <laughs> หลุดออกแล้วพี่น้องจ้า เถื่อเห็นบางเถื่อไปเห็นเพิ่นบ่ ยายอ้วนก็ว่าเลยว่าเถื่อหลังไปเห็นบ่บวมขึ้นมา บวมเสร็จแล้วก็โอ๊ยปวดอยู่นั่นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ยายอ้วนก็ทนอยู่นั่นแหละทนอยู่นั่น ทนทนจนไม่ไหวไม่ไหวจริงๆต้อง สวัสดีจ้า โอ้ เสียดายมากเลยพี่น้องจ๋าเสียดายมากเลย เห็นบอขาดสองท่อนเลยนะ มันจะมัวบอกให้ก็ มันจะมัวไม่เหมือนอันนี้หมดปากเลยนะแต่ว่ามันยังไม่เยอะ เขาถามยายอ้วนก็ถามเขาว่าอุดหมดปากนี่เท่าไหร่เขาบอก 6,000 6,000 ก็มีตังค์อยู่นะแต่สะดึกเลยเมื่อคืนตีหนึ่งเข้ามาห้องจะมานอน เพลียมากเพลียมาก มันน่ะ ลืมไปว่าวางแว่นไว้ตรงนี้ หมดแล้วยายอ้วนบอกหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วแล้วทีนี้ก็รอแผลหายอย่างเดียว ข้างล่างก็เหลือแค่6 ซี่เองไม่ได้ออกมาเป็นเดือนกว่าแล้ว <laughs> ไม่ได้มาไลฟ์สดเป็นเดือนกว่าแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดอัดคลิปไว้อย่างเดียว <laughs> อัดคลิปไว้อย่างเดียวนะคะมายืนยันกันตัวหน่อยมา แต่มา3 ใบแต่มา3 ใบ กระเป๋า แบบฟันอันเก่าไม่ได้แล้วเราก็ต้องเอาออกหมดเอาออกหมดแล้วก็ไปทำใหม่มันจะเสียหลายเที่ยวมันเสียหลายเที่ยวเพราะว่า ฟันเราผุเยอะ พี่มักจ๋า ต้องไปเอาต้องได้ไปซื้อใหม่อีกแล้วเพราะว่าอันนี้มันมองใกล้ๆมันจะมัวนะคะ <laughs> แต่มาในรูปแบบไม่มีฟัน <laughs> ฟันเหลือน้อย ฟันเหลือน้อยยายอ้วนอายุไม่เท่าไหร่เองนะ แต่ว่าฟันมันผุบางคนก็เห็น บางคนก็ว่าบ่เห็น บางเทื่อเห็น บางเทื่อบ่เห็นนะพี่น้อง ก็คนคนเดียวนั่นแหละ คนคนเดียวนะ มันเสาอยู่ข้างล่างแม่นบ่ ก็เตรียม อันใส่บาตร เสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือ เตรียมขึ้นมาถวาย มาลัยพระถวาย บวมขึ้นมา บวมเสร็จแล้วก็โอ๊ยปวดอยู่นั่นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ยายอ้วนก็ทนอยู่นั่นแหละ ทนอยู่นั่น ทน ทนจนไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ต้องพอเราไปถอนสักประมาณสองสามซี่ เราก็ไป ตัวเองต้องเอาออกมายืนยันตัวตนเนาะ <laughs> จะฟันหลอ จะฟันหาย จะไม่มีฟันก็ต้องมายืนยันตัวตนนะคะ ต้องมายืนยันตัว พอเราไปถอนสักประมาณสองสามซี่ เราก็ไปเวลามาเนิ่นนาน มันก็ผุเยอะ ผุเยอะ เอาไว้ไม่อยู่แล้วทีนี้ ปวดมาก ปวดจนน้ำตาไหล ปวดน้ำตาไหลร้องไห้เลย ใช้รักษาเยอะ ใช้เงินเยอะ รักษาเยอะ ไปเอาออก รอให้มันหายปวด ถึงไปเอาออกนะคะ อย่าไปถอนตอนปวดนะ มันอันตราย อันตรายนะคะ อันตราย ต้องไปถอนนะคะ